ก็เป็นเป็นเอ่ออันหนึ่งนะครับ ในฐานะคนสุพรรณด้วยกันเนี่ย ก็ถือว่ามีสองท่านนี้นะฮะบุกเบิก
ครับ
ในเรื่องของเกี่ยวกับภาพยนตร์ในหลายๆหลายหลายหลายด้านเหมือนกันอย่างที่ได้ฟังมานะครับ จริงๆก็ตอนนี้จะสี่โมงแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คุยกันเพลินมาก
ก็เรียกว่าฟังกันเพลินเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูทาง Facebook จะ
สนุกหรือเปล่า
จะหรือเปล่าแต่ก็หวังว่านะครับ คงจะย้อนอดีตได้มากพอสมควรนะฮะ เอาอย่างนี้พี่ตอนที่ผมไปประกาศว่าผมจะสัมภาษณ์สำราญฟิล์มเนี่ย
ครับ ฮะ
มีคนหนึ่งเข้ามาเขียน
อืม
เขาบอกว่าสำราญฟิล์มเนี่ย คือพี่ใหญ่ที่ดูแลน้องๆในวงการฉายหนัง
ขอชื่นชม
เขาเขียนมาอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้หมายความว่ายังไงพี่
คือ
อันนี้เป็นเป็นช่วงผมแหละ
ช่วงช่วงอ้วน
นะ
คืออ้วนเขาจะดูแลหมายว่าใครมีอะไรก็
นะ
ส่วนมากจะเป็น
เฮ้ยอ้วนเอาหนังให้หน่อยอ้วนซื้ออะไรนี่ให้หน่อยอ้วนเอาเครื่องไปทำให้หน่อยอ้วนไอ้นี่ไปอะไรเงี้ยอ้วนเขาจะดูแลทางนี้หมด
อ่า ครับ นะ
ส่วนมาก
อืม
ส่วนมากบริการทุกทั้งหมดอะเกือบทั้งหมดแล้วก็มาทางนี้
เป็นรุ่นผมละ
ครับ
มาอยู่กับผมส่วนมาก
อืม
คือ
เหมือนเป็นพี่ใหญ่
เหมือนเป็นผู้ใหญ่พอเขา
เขาเขียนอย่างนี้จริงๆพี่
ติด พอเขาปิดติดขัดอะไรที่กรุงเทพเขาก็โทรหา
อ่าฮะ
อ่า
ผม เฮ้ยพินช่วยดูไอ้ตรงนี้หน่อยนี่เป็นไงยังไงยังไงอะไร
อืม ครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างกับอย่างกับที่ผมพูดเรื่องจอหนังอะ
ฮะ
จอหนังทั่วประเทศ
ฮะ
ตอนนั้น
กลางแปลง
จอกลางแปลงนะ
ฮะ
เตี่ยเป็นคนตัดนะไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วประเทศที่ใช้
อืม
ทั่วทั่วประเทศ
จอเอสแอดเทวดาดังๆเคยได้ยินใช่ไหม
อืม
ครับ
แอเทวดา
นั่นแหละฝีมือเตี่ย
เหรอ
ค่ะ
อ่านะแอดเทวดาสี่สิบเมตรนะเตียเทวดา
โอ้ <laughs> ตอนนั้นเตี่ยอายุเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้ตอนนั้นยังสักหกสิบห้าสิบ
โอ้หกสิบแล้วยังตัดจอหนังได้
หกสิบ
ก็
ครับ
ห้าสิบประมาณห้าสิบคือ
คือ
ค่ะ
คือเตี่ยเขาว่างๆผมก็กลัวแกเครียดอ่ะพี่เขา
เพราะแอดเทวดาใหญ่มากค่ะจอใหญ่มาก
นี่ ผมกลัวแกเครียดแกแกเป็นแกแกเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาผมบอกเฮ้ยผมก็คุยกับแม่คุยกับอ้วนเฮ้ยเอางี้ดีกว่าหางานให้เตี่ยทำทำอะไรวะผมก็ไปเจอเพื่อนทางอีสาน
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันซื้อจอหนังกันจอพลาสติกอ่ะ
อ่า
เฮ้ยทำไงวะเอาวะเอาเนี่ยแหละผมก็ไปราชวงศ์เลยไปซื้อพลาสติกเตี่ยตัดจอหน่อย
อืม
อืม
โอ้ได้เลยของชอบ
อืม
เย็บผ้าก็เลยนั่นแหละ
อ่า
แกก็เริ่มจากหนึ่งสองสามคราวนี้ทั่วประเทศรุมหมดเพราะว่า
นี่แก
อืม
เพราะว่าเพราะว่า
ก็ตัด
อืม
ผมรู้จักคนเยอะเราพูดพูดกันง่ายๆว่าถ้าในวงการเนี่ยถ้าชื่อผมเอาอย่างรู้จักต้องมี
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
นะ
อืม
ใช่ไหมเพราะผมอยู่อยู่หลาย step พี่พี่
ค่ะ
อืม
พี่เข้าใจป่ะพี่เข้าใจไหมผมอยู่หลาย step หมายว่าอยู่วงการสร้างอยู่วงการละครอยู่วงการ
ค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนอยู่ทั่วเลย
โรงภาพยนตร์วงการหนังกลางแปลงอะไรผมอยู่มาหมดไงผมเลยมีเพื่อนเยอะ
อืม
แล้วก็จอหนังก็สั่งผ่านผม
อืม
สั่งผ่านอ้วนแล้วก็ให้เตี่ยแล้วก็ส่ง
อืม
ทุกวันโดนด่าทุกวัน
นะ
เย็บไม่ทัน
เพราะว่าอะไรเย็บไม่ทัน
โอ้
เตี่ยเขาเย็บกับอาโกผม
ฮะ
อาโกก็คือน้องสาวเตี่ย
ฮะ
แต่ตอนแรกก็เย็บใช้กันเองจนกระทั่งใหญ่โตมโหฬารแอดเทวดานี่ไปนั่งเฝ้าเลย
อืม อืม
อืม
จอแอดสี่สิบเมตรผ่าโลกให้เตี่ยเย็บ
ใช่ใช่
ฮะ วันนี้ก็เป็นอีกอีกตำนานหนึ่งนะครับคุณสำราญที่เป็นต้นต้นทางของสำราญฟิล์มนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ยังทำงานจนวินาทีสุดท้ายนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ลุงค่ะ
พี่ ผมผมถามนิดหนึ่งจริงๆฟังเรื่องพี่มาแล้วเนี่ยมัน
ครับ
มันบู๊นะ
บูโอ้ยบู
คือมีความกล้าได้กล้าเสีย
กล้าบู
ผมสงสัยจริงๆว่าไอ้นิสัยกล้าได้กล้าเสียเนี่ย คือจะไปฮ่องกงไปเซี่ยงไฮ้
ไปไม่ไปโดยไม่รู้
คือคิดแล้วไปเลย
เออ
ไปแล้วภาษาไม่เป็น
ผมสงสัยจริงๆว่าไอ้ไอ้ความกล้าได้กล้าเสียตรงนี้มันมาจากไหน
อ่า
อืม
เพราะเราเรา เราลุกหน้าอย่างเดียวอะ
เออ
เพราะเหมือนที่ผมบอกว่าผมทำงานแล้วผมพลาด
ฮะ
เพราะมันไม่มีใครมาดึงหลังดึงหน้า
อืม
ฮะ
เดินอย่างเดียว
ค่ะ
เดินอย่างเดียว
ไม่กลัวล้ม
ไม่กลัว
อืม
อืม
ผม ไปโรงงานกับอ้วนที่เซี่ยงไฮ้
ฮะ
แม้กระทั่งล่ามนะ
ฮะ
มันยังหักหลังผมเลย
อืม
อืม
เพื่อนกันนะ
ฮะ
หักหลังเพราะอะไรเพราะว่าเราหลอดซีนอนมาขาย
เออ
มันก็ไปเดินขายแล้วมันก็ไปบอกโรงงานว่ามันขอซื้อไปใช้เองอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วลูกค้าที่นครปฐมก็บอกเฮ้ย เฮ้ยมันเอาหลอดมาขายมันเอามาเอาอย่างมึงเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่าเราก็เช็คปรากฏว่า
เออ เออ
มันไปเอาเอง
อ๋อ
อืม
แล้วโรงงานมันก็มาพูดกับผมว่าเฮ้ย ทำไมมึง มึงไม่ ให้เพื่อนอีกคนคุย
ครับ
เฮ้ยทำไมไม่ไม่ไม่หัดพูดวะ
อืม
โอ้โหมันง่ายเหรอ เราก็คิดว่ามันง่ายเหรอ
อืม
ความรู้สึกเรามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
แกก็บอกว่าโรงงานบอกเฮ้ยเอางี้ไหมเองมีลูกมีหลานมีอะไรไหม พอดีลูกผมมันเกย์
อืม
พูดง่ายๆถึงช่างกลสยามมันเกย์มันก็บอกว่า
อืม อืม
ผมก็นึกขึ้นได้เฮ้ยมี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 ลูกอยู่คน มันบอกว่าเอางี้ เอาไปส่งมาเลยเดี๋ยวกูดูแล
อืม อืม
มาเรียนที่เซี่ยงไฮ้
อืม
อ๋อ
ผมก็เฮ้ย ได้วะ
อืม
มันจะไปวะผมก็กลับไปพูดกับลูกว่า
อืม
เดี๋ยวปาส่งไปเรียนเมืองจีน
เออ
มันก็นึกผมพูดเล่น
เออ
พูดเล่น ก็ไม่ได้สนใจ มีวันผมถ่ายหนังอยู่ที่ห้องหนังหนังฮ่องกงอยู่ที่พัทยามันโทรมาเฮ้ยส่งเอกสารมาเลยเรียบร้อยแล้ว
เออ
อืม
ที่เมืองจีน
ก็เลยพี่สุรินทร์ก็เลยส่งลูกชายไปอยู่เซี่ยงไฮ้
ส่งลูกชายคนโตไปเรียนเซี่ยงไฮ้โรงงานหลอดไฟของไอ้อ้วนรับผิดชอบทั้งหมด
อืม อืม
เป็นคนจัดการให้หมด
อืม
เป็นคนจัดการ
โอ้
อืม
จากที่บอกว่าเป็นลูกที่เด็กเกเรเนี่ยนะคะ
ใช่เปลี่ยนพอไปอยู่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 
ใช่ไหม อืม
เมืองจีนก็เปลี่ยนพลิกเลย
ค่ะ
อืม
เป็นคนละเรื่อง
เหมือนเข้าทางเขาเลยนะคะ
อ่าใช่ไหมก็เลยไปอยู่ลูกเอกไปอยู่เมืองจีนเท่าไหร่ห้าปี
อืม
อืม
ห้าปี
ครับ
ดีไป เด็ก
<laughs>
ที่เกๆให้ไปหัดนิสัย
จบ
เมืองจีนเนี่ย
จบ
ค่ะ
ดีอะ
แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังช่วย
เขาเขาก็ถ้า ติดอะไรเขาก็ช่วยแต่ตอนนี้อ้วนเขาพูดจีนได้ <laughs> แล้วก็เขาก็ยังค้าขายซื้อของเมืองจีนอะไรต่ออะไรมา
อ๋อ
ฮะ
ขายเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขา
ค่ะ
อืม
ผมก็ ค้าขายจนพูดได้พอได้
อืม
ค่ะ
อ้วนก็ส่งลูกไปเรียนจีน
นี่ต้องถือว่าเป็นตำนานนักสู้แห่งเมืองสุพรรณนะเนี่ย
อ่านักสู้ แล้วก็
สู้กันชนิดเรียกว่า ต้องกลับมามีวันนี้ให้ได้เออ
ครับ
เป็นพี่น้องที่ไม่เคยปล่อยมือกันเลยนะคะ
ฮะ
ไม่เคยฮะไม่เดือดร้อนใครเดือดร้อนช่วยหมด
ดูแล้ว ค่ะ ค่ะ
ผมโชคดีที่เรียกว่า ผมมีพี่น้องคือผมอ้วนน้องสาว
อืม
ฮะ
ไม่เคยทิ้งกันเลย
อืม
อืม
ใครเดือดร้อนใครอะไร แล้วไม่เคยว่ากัน
อืม
ค่ะ
ใครพลาดก็ไม่ว่า
อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยอยากให้เด็กๆนะ
อืม
ใครพลาดก็ไม่ว่าผมพลาดน้องพลาดน้องสาวพลาดไม่ว่ากัน
คะที่ชมอยู่เนี่ยได้ดูเป็นแบบอย่าง
อืม
ค่ะ
ใครช่วยได้ต้องช่วย
อืม
อืม
ช่วยไม่ได้ก็ต้องหาวิธีช่วย
ครับ
อ่า
แล้วก็อย่ามันก็อยู่มาได้ทุกวัน
เราถึงได้ผ่านอุปสรรคปัญหามาได้
ครับ อืม อืม
ก็
แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเป็นคนมีตังอะไรหรอกผมเพื่อนเยอะ ผมพูดได้อย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนเยอะจบ
ค่ะ
<laughs> ไปไหนก็มีอะไรเงี้ย
ซึ่งการจะมีเพื่อนเยอะได้หนูก็ว่าเพราะพี่เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะคะพอเวลาที่มีปัญหาก็
เพื่อนเยอะ อ่า
เพื่อนๆเขาก็จะช่วยเราแล้วก็พี่ก็มีเตี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี
ใช่ใช่ ใช่เตี่ยเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะใช่
เขามีเพื่อนฝูงเยอะแบบผม
เออ
<laughs> เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนใจดีตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
ผมก็ไปเขาตลอด
ค่ะ
วันนี้เห็นบอกเออเห็นพี่เกริ่นไว้ว่ามีเพื่อนหรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจกับพี่เนี่ยมาด้วย
อ่า
ครับ
อยากจะให้มาโชว์ตัวแล้วพูดอะไรสักเล็กน้อยได้ไหมฮะ
ได้ คือชื่ออีท
ครับ
คนเนี้ยอยู่ตั้งแต่เตี่ยผม
ครับ
รุ่นเตี่ย
รุ่นเตี่ยนะ
ฮะ
จากที่ทำอะไรไม่เป็น
ฮะ
แล้วก็มาเริ่มหัดฉายหนัง แล้วก็ฉายหนังกับอ้วนมาตลอด
ฮะ
ตั้งแต่เริ่มมีเครื่องฉาย
จนกระทั่ง ตั้งแต่เริ่มมีเครื่องฉาย ตั้งแต่ยังไม่มีเครื่องฉาย
ฮะ
เริ่มมีเครื่องฉาย จนกระทั่งอ้วนเลิก ก็ยังทำงานอยู่อ้วน เพราะต้องคอยส่งหลอดไฟส่งของ รับของมาจากเมืองจีนอะไรอะไร ยังอยู่ยังอยู่ อยู่กันทุกทุกวันนี้
ยังอยู่ เออขอขอเชิญคุณคุณอีทนะครับ
ขอเชิญพี่อีท
ยกเก้าอี้เข้ามาเลยครับ
อ่า
ตัวหล่อลาพวกเรา
<laughs> วันนี้แต่งตัวหล่อเลย
นั่งเดี๋ยวนั่งนั่งใกล้ๆอาจารย์วรพรก็ได้
ได้ค่ะนั่งใกล้ๆหนู
อ่า
เนี่ยอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปี
ก็ท่านที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็คือชื่ออีทใช่ไหมชื่อจริงชื่ออะไรนะพี่
พี่อีท
ชื่อบัญชาคุ้มนุชครับ
บัญชาคุ้มนุช
บัญชาคุ้มนุชนะฮะ
คุ้มคุ้มครับ
คุ้มนุชก็จะคนที่ดูหนังกลางแปลงของสำราญฟิล์มเนี่ย
ต้องรู้จักต้อง
ฝีมือพี่
ก็
เห็น
อีท
ต้องเคยเห็นพี่คนนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นคนฉายหนังนะครับก็ผู้อยู่เบื้องหลังการฉายหนังของสำราญฟิล์มนี่เองนะฮะแล้วเห็นว่าพี่ยังมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ว่าคบกันมาตั้งแต่สมัยเด็กมามาด้วยวันนี้
เขาเป็นคนฉาย ไม่อ๋อ เขาเขาพี่พี่คือเขาเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่ง
อ๋อ
ไปจอดรถ
คืออ่าพี่มนัสห้วยหงทอง
อ๋อ
ตอนนั้นแต่ตอนนั้นไปโรงเรียนก็ไปด้วยกันเที่ยวเล่นเตะบอลไปด้วยกันหมด
บ้านบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านผม
อ่าอ่านั่นแหละมาด้วยกันฮะ
ผมรู้ฮะร้านห้วยหงทองรู้จัก
ฮะ นั่งนั่งอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> นั่งอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้พี่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นมนัสพงศ์แล้ว
มนัสพงศ์นะ
อ่าฮะ
ก็สนิทกันมากเลย
ฮะ
เหมือนกับเป็นพี่น้องอ่ะเพราะเตี่ยเตี่ยผมกับเตี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ ก็เดี๋ยวเชิญพี่ตุ่มฮะผมคิดว่าก็
ค่ะ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
เราคุยกันพอสมควรแล้วนะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่พี่สุรินทร์แล้วก็น้องอ้วนได้มาถ่ายทอดเรื่องราวของสำราญฟิล์มให้เราฟังในวันนี้เนี่ย นอกจากเราได้มีความรู้เรื่องของการทำหนังถ่ายหนังอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ได้ข้อคิดในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะ ความรักกันระหว่างพี่น้อง
ครับ
ความรักกันระหว่างเพื่อน ความรักกันระหว่างลูกกับพ่อแม่นะคะ รวมถึงผู้ที่ดำเนินธุรกิจมาด้วยกันนะคะ
อยู่ด้วยกัน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะมีความคิดเห็นเหมือนเหมือนหนูนะ ว่าถ้าพี่ไม่ใช่คนดีเนี่ยคงจะไม่ไม่มีสิ่งที่เราได้รับรู้อย่างทุกวันนี้นะคะ ก็แล้วก็วันนี้พี่ก็เสียสละเวลาแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ
ไม่เป็นไร
ในการที่ให้เรามาสัมภาษณ์ที่หอเกียรติยศของพระท่านบรรหารศิลปอาชาในวันนี้นะคะ ทีนี้ก่อนจะกลับนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ จากทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติสุพรรณบุรีก็ฝากว่าตอนนี้นะคะกรมศิลปากรสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็จัดนิทรรศการฟิล์มกระจกเรื่องหนังสือฟิล์มกระจกจากเรื่องราวเหนือกาลเวลานะคะ ซึ่งก็จะมีการแสดงที่หอศิลป์หอศิลป์กรุงเทพนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณเมื่อก่อนจะเป็นแยกปทุมวันนะคะที่แถวๆสยามตรงนั้น
แยกปทุมวัน
ก็ท่านที่สนใจก็ไปชมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็เป็นโครงการดีๆ ก็นำมาบอกกันกับเพื่อนสมาชิกนะคะ
แล้วเดี๋ยวผมมีอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ช่วงเนี้ยผมก็ไปทำละคร
ทำละครด้วย
อืม
อ่าทำทำ
ทำละครด้วยค่ะ
ที่พนมเปญ
สองเรื่อง
โอ้
โอ้
ไป
โห
บุกตลาด
ทำทีวีที่กรุงพนมเปญ
ทำทีวี
กัมพูชาค่ะ
ฮะ
ทำมาสี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
อืมแล้วก็
ตอนนี้ทีมงานเพิ่งจะกลับมาเพราะว่าโควิดถ่ายไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันมันมันเรื่องเรื่องอะไรพี่พอบอกชื่อได้ไหม
ได้
ฮะ
ก็เราก็ซื้อสิทธิ์ละคร
ซื้อสิทธิ์
อ๋อ
ซื้อสิทธิ์บทประพันธ์ละครไทยไป
แผลเก่า
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยแสนแสบ
ไม่สิ้นไร้ไฟ
อื ม
ไม่สิ้นไร้ไฟสว่าง
สว่างแผลเก่า
แล้วก็เอาอันเนี้ยไปสร้าง
ไป
อ่าไป
โดย
สร้าง
เขียน
ใช้
เวอร์ชั่น
ดาราเขมร
อ่า
ใช่ปี
กัมพูชา
แล้วก็
แก้วปีแก้วนางหงส์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ผมก็เขียน
เนี่ยผมซื้อลิขสิทธิ์ไป
แม่นาคแม่นาคแม่นาค
แม่นาคแม่นาค
แม่นาคก็ทำ
ผลตอบรับเป็นยังไงพี่
ดี
โอ้ดีมากเรตติ้ง
อืม
คือ
มาอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของกัมพูชา
โอ้โห
อืม
ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ไอ้คนคนสุพรรณเราคู่นี้นี่
ตอนนี้เรตติ้งอันดับหนึ่งของกัมพูชา
นะคะ
จริงๆก็ต้องถือว่าลุยหน้าดูนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นความภูมิใจ
ใช้ดาราเขมรทั้งหมด
อ่ะ
อืม
แต่ว่า
แต่ทีมงานไทย
พวกเฮดเนี่ย
ตากล้องผู้กำกับ
อ่ะ
พวกเฮดผู้กำกับตากล้องผู้ช่วยคนไทย
เออ อืม
ทีมกล้องทีมไฟ
อืม
ในคนไทย
เอาลูกน้องผมไป
ทำมาสี่ปีแล้วนี่ยังทำอยู่
นี่ยังถ่ายอยู่
ทำของช่องในห้างทิฟฟี่ไป
ค่ะ
อื
ช่วยเขาท
ม
อ๋อ
ำช่องห้า
ก็เรียกว่า
อ๋อพอดีทางไทยนครหรือว่า
ในห้างทิฟฟี่
ไทยนครอ่า
ทิฟฟี่เนี่ย ก็จะมีธุรกิจอยู่ในพนมเปญนะฮะ
อืม
ใช่
ทำโรงแรมทำสนามกอล์ฟพวกนี้ด้วย
ผมทำอยู่ผมทำ เนี่ยผมซื้อเรื่องไว้เนี่ยไม่สิ้นไร้ไฟสว่าง
ทำทีวีด้วย
อืม
ลูกสาวกำนันอะไรเยอะแยะเลย
อืม
ฮะ
แสนแสบแผลเก่า
ฮะ
ปีแก้วนางหงส์ อะไรดังๆช่อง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 วันอะหลายเรื่องเยอะ
เยอะเยอะ
ทำมาสามปีครึ่งครึ่งสี่ปีแล้ว
อ๋อ
สี่ปีแล้ว
ครับ
สี่ปี
ก็เรื่องราวของสำราญฟิล์มเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะนะฮะ ถ้าจะคุยกันเนี่ยลงรายละเอียดเนี่ยอาจจะอีกหลายชั่วโมง แต่ว่านะเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า เอ่อ หลายๆท่านที่ได้ยินชื่อสำราญฟิล์มเนี่ยเราคิดว่าทำแต่ธุรกิจภาพยนตร์ฉายหนังกลางแปลงอะไรเงี้ย
อืม
พอฟังวันนี้แล้วเนี่ยจะเข้าใจ
ใช่
นะครับว่าธุรกิจมันเนี้ยมันมีมากกว่านั้น แล้วมันไม่ได้เริ่มง่ายๆนะครับ ถ้าเล่ากันฟังมาเนี่ยคือมันเริ่มจากติดลบ
อืม
นะฮะ
โอ้โหลบเลย
แล้วต้องอาศัยความเป็นใจนักเลงมาก ถึงจะมาวันนี้ได้นะครับ
ผมจำได้ว่าตอนที่ผมมาอยู่ วันที่ผมมา
สุพรรณ
สุพรรณอยู่ที่บ้าน
สมาคมจีน
วันแรกสมาคมจีนวันแรกเนี่ย
ฮะ
ผมมีเงินมาสิบห้าบาท ติดตัวมาสิบห้าบาทจำได้แม่นเลย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
จำได้แม่นเลย
อืม
ตื่นเช้ามาเนี่ยแม่งกินข้าวมันก็หมดแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นข้าวแกงสามบาท
ฮะ
กินข้าวก็หมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ก็อยู่มาได้จน
อย่าใส่ใจกล้ามีเพื่อนฝูง
ค่ะค่ะ
<laughs> และอย่างขออีกนิดนึง
ก็ ค่ะ
ครับ
เอ่อที่ผมมาถ่ายทำภาพยนตร์ที่ที่สุพรรณบุรีเนี่ย
สุพรรณ
คือผมต้องการโปรโมทจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ
อื้ ม
ช่วงช่วง
ขอบพระคุณมาก
นี่แหละ
ที่
ตั้งแต่ตั้งแต่
ครับ
สำคัญ
ว่าตั้งแต่บ้านเพราะบ้านผม
รักบ้านเกิด <laughs> ค่ะ
ฮะ
เพราะขนลุก เพราะว่าคนเนี่ยไม่รู้จักเมืองสุพรรณ
ฮะ
อืม
เมืองสุพรรณจะเป็นอะไรที่บอกมายาก ไม่มีอะไร
ค่ะค่ะ
แห้งแล้งกันนะผมก็พยายามมาถ่ายหนังแล้วผมจะโปรโมทกับพวกนักข่าวต่างๆว่าสุพรรณ
ฮะ
แล้วสุพรรณบุรีเมื่อก่อนไม่เคยมีกองถ่ายทำภาพยนตร์มาเลย
อ่าฮะ
อืม
พอผมเข้ามาเนี่ยถามดูได้รถกองถ่ายนี่วิ่งวุ่นหมด
อ่าฮะ
ค่ะ
วิ่งวุ่นปั๊บพอกองถ่ายมาเยอะเนี่ยมันก็ทำให้กระแสการเงินสุพรรณ
ครับ
อืม
ต้องมากินต้องมาใช้ต้องมาเติมน้ำมันต้องมาเช่าโรงแรมต้อง
ค่ะใช่ใช่
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่คือความผูกพันกับจังหวัด
ใช่
ใช่ใช่
สุพรรณ
ใช่อันนี้เรื่องจริงเลย
ฮะ ฮะ
แล้วก็ <laughs> ยังมีบางคนยังมาดูเอ้ยผีปอบอยู่สุพรรณเหรอพวกทัวร์ยังมาเที่ยวเลย
อืม ใช่ใช่
โอ้โห
พอเข้าไปถึงมาถามคนคนเอออยู่นะอยู่แถววัดนอไปถึงไปเจออะไรป่ะเจอกองถ่ายบ้านผีปอบ
ค่ะมีมี จำได้ค่ะ ค่ะ
ตามรอย ตามรอยภาพยนตร์บ้านผีปอบ
ครับ
ภาพยนตร์
นะ
นั่นแหละสนุกดิ
เออ ผมได้รู้สึกว่าเรื่องเรื่องบ้านผีปอบเนี่ยจะได้รับการบรรจุเป็น ในหอ
ภาพยนตร์
หอภาพยนตร์
ภาพยนตร์ของประเทศเลยฮะ
ฮะ
อืม
ภาคสามภาคสาม
ถูกบรรจุไปด้วยใช่ไหมครับ
ได้เมื่อปีห้าแปด
อืม
ค่ะ
แห่งชาติ
แห่งชาติภาพยนตร์แห่งชาติ
ค่ะ
ภาพยนตร์แห่งชาติ
ก็เดี๋ยวเชิญพี่ตุ่มฮะ
ค่ะ ค่ะคงได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะแล้วก็
ได้ฮะ จบแล้วจบแล้ว
อยากจะบอกว่านอกจากสิ่งที่พี่ได้ถ่ายทอดให้เราแล้วเนี่ย
อืม
พี่แล้วก็น้องอ้วนเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวสุพรรณนะคะโอกาสนี้ในนามของชมรม
ครับ
นักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณแล้วก็
หอจดหมายเหตุ
เราได้รับความอนุเคราะห์จากหอจดหมายเหตุแห่งชาติสุพรรณบุรีโดยท่านหัวหน้าทานทิพย์พิรมอนุกูลนะคะในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่สุรินทร์แล้วก็น้องอ้วนอีกครั้งหนึ่งที่
ครับ
นำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วก็พวกเราทุกคนที่นี่ได้รับฟังนะคะก็ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปนะคะ
ครับ
พี่
ธุรกิจ
สวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่
สำราญ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
ฟิล์มค่ะขอบพระคุณค่ะ
ฮะฮะ
ค่ะ แล้วก็โอกาสหน้าเราจะมี เอ่อ การสัมภาษณ์หรือว่าจัดกิจกรรมประวัติศาสตร์บอกเล่าจากผู้เฒ่าเมืองสุพรรณอะไรอย่างไรก็ติดตามได้ทางเพจของชมรมนักโบราณคดีสมัครเล่นเมืองสุพรรณนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ